ณหมู่บ้านเล็กๆแสนไกลในหุบเขาที่งดงามมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและบรูโนโพวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเองพวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายและมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจรงิงพวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวันมองหาหนทางและมองหาโอกาสเพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้านเขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคนให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน บรูโนและปาปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้นทุกทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นพวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตกแล้วขนกลับสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานหนักเพื่อนำน้ำเข้ามาสู่มู่บ้านา ในทุกๆกเกยน็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงจากงานงานนี้ บรูโน่คิดว่าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นเพื่อขนน้ำให้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขาเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาเคยฝ่ายฝันถึง แต่ปาโรนไม่ได้พอใจด้วยเมื่อสิ้นสุน am, ด am, วันเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและหลังหมดเรี่ยวหมดแรง,งเขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้นแล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้านอยู่อย่างนั้นเขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน แน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้กับบรูโนเพื่อนของเขาและขอให้บรูโนร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บรูโนกลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บา้บาทั้งหมดที่บรูโนคิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำจะทำให้เขาเสียเวลาและทำให้เขาบรรลุปเป้าหมายช้าลงไปอีก ด้วยเหตุนี้บรูโนจึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้นปาโปนยึงตัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันจะต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ บาโูนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขานทุกๆวัน,วนเขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างมีโอกาสเขาจะทำงานหนักเพื่อขุด,ขดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขา ในเดือนแรกรแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยบรูโน <Bruno S 2> และชาวบ้านต่างหัวเราะเยา<อ>ะและล้อเลียนเขาพวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่ามนุษย์ทอในระหว่างนี้เองรายได้ของบรูโนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่หวังไว้วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้มา สิ่งที่บรูโนไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนักทุกๆวันใบหน้ายับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแหลง เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำไม่นานปีแรกก็ผ่านไป,ป,ปสู่ปีที่สอง ท้าที่สุดปาโปนส,สร้างท่อส่องน้ําให้สําเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ําเพื่อขนน้าลงสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปาโปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้ําก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะท,ที่ปาโปนกินดื่มนอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อนน้ํายังคงไหลอย่างต่อเนื่อง ตาฟนมีความสุขและภาพภูมิใจในความคิดการยืนหยัดและการทำงานหนะักและตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา เรื่องราวของบรูโนและปาาปนสามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวชีวิตของพวกเรางานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมาบรูโนได้เงินจากการแบกถังน้ำเขาไปกับไปกับแบกถังน้ำเพื่อนำน้ำจากน้ำตกสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา เพื่อเพิ่มรายได้เขาต้องเพิ่มจํานวนของการขนไปกลับไปกลับให้มากเที่ยวขึ้นหรือไม่ก็ต้องใช้ถังน้ําที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจินของพวกเราเพื่อเพิ่มรายได้เราจะต้องทํางานให้หนักขึ้นทํางานเพิ่มขึ้นเช่นทํางานล่วงเวลาหรือแม้กระทั่งต้องทํางานสองงานไปในขณะเดียวกัน เราด้วยเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ำของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้นรับรายได้ที่มากขึ้นบ่อยครั้งต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทำงานเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงินเช่นเดียวกับบรูโนเราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา24ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนเหมือนกันและมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้เวลาทั้งหมด24ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานแต่เพียงอย่างเดียวช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินอีกต่อไปแล้วเพราะเรื่องอายุสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆเมื่อน,นั้นรายได้ของเราจะหยุดลงทีนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่ปาปนทำอย่างชาญฉลาด ปาโพนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดแต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมาตเขารู้ว่าท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อน้ำของเขาเข้ามารายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาต้องลงมือทำงานในแต่ละวันปาโปนรู้ว่าสักวันหนึ่ง อาจเป็นด้วยสาเหตุของอายุหรือสุขภาพเขาอาจไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่แลกกับเงินที่จะได้ต่อไปอีกแล้วปาโปนรู้ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดของเรื่องท่อส่งน้ำให้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียงแต่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียวหลังจากการสร้างท่อน้ำสำเร็จเสร็จไปแล้วปาโปนสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่า รายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาโปลได้แสดงให้เราเห็นว่าเพื่อให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อนเนื่องเราไม่จําเป็นต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆแล้วคุณล่ะคุณยังคงทำเช่นเดียวกับรูโนที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า หรือคุณต้องการทําเช่นเดียวกับปาโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อน้ําเพื่อนํารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายหากคุณสนใจในแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ําของคุณเองโปรดติดต่อกับคนที่ให้ V c ซดีการนําเสนอแนวคิดนี้กับคุณคุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ําของคุณเองตั้งแต่วันนี้